สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาวิธีดูแลรักษาเตารีดไอน้ำกันนะครับผมหัวใจสำคัญข้อสำคัญของเตารีดไอน้ำเลยก็คือน้ำที่ใช้ใส่นะครับ น้ำที่เราใช้ใส่ควรเป็นน้ำอะไรก็คือน้ำต้องเป็นน้ำสะอาดเลยนะครับ พวกน้ำจากเครื่องกรองน้ำนะครับหรือน้ำที่เราซื้อเป็นขวดนะครับผมหรือน้ำกลั่นเลยนะครับซึ่งใช้น้ำประปาอาจจะไม่ได้เนื่องจากมีแร่ธาตุเยอะนะครับน้ำประปาที่ยังไม่ได้กรองนะครับ มันจะทำให้นะครับแร่ธาตุต่างๆนะครับมาติดตรงรูพวกนี้นะครับผมทำให้ไอน้ำไม่ออกนะครับหรือถ้าน้ำที่มีหินปูนเยอะนะครับคราบหินปูนจะติดเสื้อผ้าของเรานะครับผมนี่เลยครับ การดูแลรักษานะครับผมบางรุ่นนะครับผมจะมีระบบ soft clean นะครับให้เราใช้ระบบ soft clean ในการล้างนะครับผมอย่างเคร่งครัดตามคู่มือนะครับผมหรือบางรุ่นนะครับที่แนะนำให้นะครับที่ไม่มีระบบ soft clean แต่คู่มือแนะนำให้ใช้น้ำส้มสายชูได้ก็ให้ใช้น้ำส้มสายชูนะครับผมขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมกับน้ำเปล่านะครับใส่เพียงเล็กน้อยนะครับแล้วเสียบปลั๊กนะครับเปิดให้ร้อนนะครับผมแล้วก็ใช้ระบบพ่นออกนะครับจะทำให้คราบรูต่างๆเนี่ย หินปูนหรือตะกอนต่างๆเนี่ยหลุดได้ที่สำคัญนะครับหลังใช้งานทุกครั้งนะครับผม หลังใช้งานทุกครั้งเราต้องเอาน้ำนะครับออกนะครับแล้วเททิ้งให้หมดนะครับเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับการปล่อยน้ำทิ้งไว้นะครับจะทำให้น้ำนะครับ เกิดปฏิกิริยาและเกิดตะกอนเพิ่มมากขึ้นนะครับผมจะทำให้ตันได้นะครับการทำความสะอาดหน้าเตารีดนะครับผมง่ายๆนะครับผมใช้น้ำสบู่นะครับบางๆนะครับผมเช็ดทำความสะอาดนะครับผมให้คราบออกนะครับหรือนะครับผมใช้น้ำยานะครับที่ใช้สำหรับทำความสะอาดหน้าเตารีดโดยเฉพาะนะครับผมเช็ดทำความสะอาดหรือถ้าหน้าเตารีดเป็นคราบไหม้รุนแรงนะครับเราอาจจะใช้ยาสีฟันนะครับฟลูออไรด์ชนิดสีขาวนะครับทานะครับแล้วเช็ดออกเบาๆนะครับผมสามารถช่วยได้นะครับผมหัวใจสำคัญเลยนะครับตั้งแต่แรกก็ที่ผมบอกก็คือน้ำนะครับผมถ้าน้ำสะอาดนะครับอายุการใช้งานของเตารีดก็จะนานขึ้นนะครับผมสองเนี่ยนะครับเทน้ำทิ้งให้หมดนะครับผมหลังจากการใช้งานนะครับผมแค่นี้ครับเตารีดก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับผมเตารีดไอน้ำนะครับผมรีดผ้าง่ายนะครับผม ขอบคุณครับ